สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวมือถือระดับกลางที่ผมต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆกับราคา 7,999 บาท นั่นก็คือ vivo Y50 ตัวนี้เลยครับ เรามาดูกันครับว่า vivo Y50 เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้างกับราคา 7,999 บาท มันคุ้มยังไงบ้าง มาดูเรื่องดีไซน์กันเลยครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่สะดุดตาผมมากที่สุดเลย หลังจากที่ได้จับเจ้า vivo Y50 เนี่ยคือตัวเครื่องครับ มันสวยมาก ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเครื่องแบบราคาปานกลางเลย เครื่องมีความโค้งมนด้านข้างนะครับ เวลาถือแล้วก็รู้สึกกระชับมือดีนะครับ น้ำหนักเครื่องก็อยู่ที่ 197 กรัม ก็ถ้าสำหรับมือถือจอ 6.53 นิ้ว แล้วก็มีแบต 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ย ผมว่าโอเคนะ ไม่หนักจนเกินไป และที่โดนที่สุดเลยคือสีเนี่ยครับ โดยเฉพาะสีนี้เลย ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ย vivo เรียกว่า Irish Blue แต่ผมว่ามันเหมือนสีม่วงมากกว่านะ vivo เรียกการทำสีแบบนี้ว่า Dazzling 3D Color นะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยเป็นการส่วนตัว คือเวลาโดนไฟมันก็จะแบบเปลี่ยนสีตามมุมของแสงด้วยนะครับ การวางกล้องหลังก็จะอยู่มุมบนซ้ายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่ตระกูล V เช่น v17 และ v19 กล้องหน้าก็จะเป็นแบบ Ultra O Screen หรือเป็นแบบเจาะรูที่เราคุ้นเคยกันมาเอง มาดูด้านล่างกันต่อเลยครับ รุ่นนี้ให้ลำโพงมาเป็นแบบโมโนนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงแบบช่องเดียว มีช่องหูฟัง 3.5 มาให้ และมีพอร์ตสำหรับการชาร์จที่เปลี่ยนมาเป็น USB Type C แล้วนะครับ ในที่สุดก็เปลี่ยนมาเป็น USB Type C แล้ว ขอบคุณมากเลยครับ vivo ที่ใส่มาในซีรีส์ Y สักทีนะครับ ช่องถาดซิมก็เป็นแบบ Triple Slot ตามแบบฉบับของ vivo นะครับ คือสามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ 1 micro SD card ถ้าคุณอยากจะใส่เมมเพิ่มก็ใส่ได้นะครับ แล้วรุ่นนี้รองรับแต่ 4G นะครับ ยังไม่รองรับ 5G สำหรับการปลดล็อกเครื่องสามารถทำได้ 2 วิธี คือ 1 ระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหลังเครื่อง หรือ 2 ใช้ระบบปลดล็อกด้วยกล้องหน้า แต่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการปลดล็อกด้วยกล้องหน้าเนี่ยมันจะใช้ในที่มืดไม่ค่อยได้ เพราะมันไม่ได้ใช้อินฟราเรดในการ detect ใบหน้านะครับ มันใช้แค่กล้องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่มืดแนะนำให้ใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือหลังเครื่องจะดีกว่าครับ มาดูหน้าจอกันต่อเลย รุ่นนี้ใช้หน้าจอแบบ LCD ขนาด 6.53 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ หน้าจอยังรองรับค่าสี DCI P3 100% นั่นก็แปลว่าสิ่งที่คุณเห็นบนจอเนี่ยมันคือสีที่ตรง แล้วก็ไม่ใช่สีที่ผิดเพี้ยน หน้าจอมีความสว่างถึง 800 นิต ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ใช้ outdoor กลางแดดก็ยังมองเห็นได้ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าหน้าจอเนี่ยมันก็แบบเจาะรูนะครับ ซึ่งก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงมุมบนซ้ายของจอ สัดส่วนหน้าจอของต่อเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่ 90.77% ถือว่าดีนะครับสำหรับมือถือราคาประมาณนี้ ซึ่งเราก็เห็นว่าขอบล่างก็จะหนากว่าขอบบนนิดหน่อย แต่ก็โดยรวม ถือว่าเป็นจอที่ดีครับ เรื่อง touch ก็ติดมือดีไม่รู้สึกว่า lag เวลา touch แต่อย่างใด โดยรวมเรื่องจอผมว่าโอเคเลยครับ ประสิทธิภาพเครื่อง vivo Y50 รุ่นนี้ใช้ CPU Qualcomm Snapdragon 665 ซึ่งเป็น CPU เดียวกับรุ่น vivo S1 Pro ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วมันจะ lag ไหม มันเล่นเกมไหวไหม หลังจากที่ได้ใช้งานมา 2-3 วันก็ต้องบอกว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่หน่วงนะครับ เล่นโซเชียลทั้งหลายก็ไม่มีติดขัดอะไร แล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้ใช้ตัว S1 Pro รุ่นนั้นต้องบอกว่ามีหน่วงให้เห็นอยู่นะครับ แต่รุ่นเนี่ยถือว่าโอเคเลยยังไม่เจอ หนึ่งเลยอาจจะเป็นเพราะว่าตัว FunTouch OS เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ย ผมว่า vivo ได้รีดประสิทธิภาพของ CPU ออกมาให้เต็มที่ได้มากกว่าเดิมทำให้ performance เครื่องเนี่ยมันก็ดีขึ้น ในส่วนของเกมเนี่ยจากที่ผมได้ลองเล่น ROV เนี่ยก็ปรับโหมด สุดหมดเลยนะครับ ได้สบายๆอ๋อแต่ว่าตัว Detail เนี่ยปรับได้แค่ High นะครับ แต่ปรับเป็น Ultra High ไม่ได้ แต่ยังไง frame rate เนี่ยก็แตะ 60 สบายๆเลยครับ หลังจากที่ test AnTuTu Benchmark เนี่ยก็ได้คะแนนอยู่ที่ 190,000 กว่า แล้วก็มีอันดับ AnTuTu อยู่ที่ 75 ของตารางนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว รุ่นนี้ยังให้แรมมามากถึง8 กิก แถมยังให้หน่วยความจำภายในมาถึง 128 กิก และยังสามารถเพิ่ม micro SD ได้ถ้าไม่พอ เพราะฉะนั้นเรื่อง Memory เครื่องบอกได้เลยว่าหายห่วงครับ ในส่วนของกล้องของ vivo Y50 เนี่ยก็ให้กล้องมาถึง 5 ตัวด้วยกัน โดยแบ่งเป็นกล้องหลังเนี่ย 4 ตัวและกล้องหน้า 1 ตัว กล้องหลักเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้าน f 2.2 กล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง Ultra Wide กว้างขนาด 120 องศา ความละเอียด 8 ล้าน f 2.2 เหมือนกัน ส่วนกล้องตัวที่ 3 จะเป็นกล้อง Depth Camera เอาไว้วัดระยะเวลาถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ และกล้องตัวสุดท้ายคือกล้อง Macro Camera ซึ่งเอาไว้ถ่ายอะไรที่ใกล้มากๆนะครับ นอกจากนั้นฟีเจอร์กล้องต่างๆก็ยังให้มาครบ เช่น Night Mode Time Lapse Filter ต่างๆ Panorama Mode ไว้เวลาที่เราต้องการถ่าย Landscape ยาวๆ ส่วนกล้องหน้าก็มีขนาด 16 ล้าน f 2.0 แน่นอนครับว่าก็ต้องมีระบบ Beauty ที่ vivo เนี่ยเรียกได้ว่าทำได้เนียนมากๆนะครับ ถือว่ากล้องเนี่ยจัดเต็มมากสำหรับราคานี้ ผมมีรูปตัวอย่างที่ถ่ายมาให้ลองชมกันนะครับ ลองไปดูกันเลย รูปพวกนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นก็จัดมาเต็มๆกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว และพอร์ตชาร์จอย่างที่บอกไปก็คือเปลี่ยนมาเป็น USB Type C แล้วนะครับ ส่วนที่ชาร์จที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยก็ให้มาแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์ เรื่องแบตก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมโหดๆตลอดเวลาเนี่ยมันอยู่ได้เลย 2 วันเต็มๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบตอึดมาก จากการใช้งานทั่วไปของผม อย่างเช่นวันนี้ Screen on Time อยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแบตผมลดไปเพียง 35% เองครับ ฟังข้อดีกันมาเยอะแล้ว มาฟังสิ่งที่ผมอยากให้มีการปรับปรุงบ้างแล้วกัน ดึงเลย UI กล้อง การใช้สลับไปมาระหว่างกล้องระยะปกติกับซูม 2 เท่าอันเนี้ยโอเค แต่ผมแบบงงนิดนึงว่าทำไมมันไม่มีให้เลื่อนไปเป็นปรับเป็น Ultra Wide จากตรงนี้เลย เมื่อเราต้องการถ่าย Ultra Wide เนี่ยเราต้องกดปุ่มล่างขวาของ UI กล้อง แล้วไปเลือก Ultra Wide และเมื่อคุณถ่ายเสร็จเราต้องการออกเนี่ย คุณก็ต้องเล็งปุ่มปิดให้ดี เมื่อต้องการออกจากโหมด Ultra Wide อันนี้โดยส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ข้อที่ 2 Night Mode สามารถถ่ายได้จากกล้องหลักเท่านั้น จะไม่สามารถถ่ายจากกล้อง Ultra Wide ได้ ข้อที่ 3 เวลาถ่ายวิดีโอ ถ้าจะถ่ายจากกล้องหลักหรือกล้อง Ultra Wide ต้องเลือกระยะเลนส์นั้นเลยเท่านั้น จะไม่สามารถสลับไปมาระหว่างถ่ายได้นะครับ อันนี้ก็แอบน่าเสียดายนิดนึง 3 ข้อที่พูดมาเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันสามารถแก้ไขได้โดยซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ ถ้า vivo เขาจะแก้ไขจริงๆ แต่ข้อ 4 เนี่ยมันแก้ด้วยซอฟต์แวร์ไม่ได้ นั่นก็คือรุ่นเนี้ยยังไม่รองรับระบบ Fast Charge นะครับ ที่ชาร์จที่ให้มาในกล่องเนี่ยจะจ่ายไฟด้วยกระแสไฟเพียง 10 วัตต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการชาร์จไฟจาก0ถึง 100%เนี่ยก็คงใช้เวลานานกว่ารุ่นที่มี Fast Charge อยู่หน่อย แต่ยังไงก็ตามผมว่า เนื่องจากรุ่นนี้ให้แบตมาเยอะมากถึง 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ความจำเป็นที่เราต้องเสียบชาร์จระหว่างวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า อันเนี้ยมันมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่ได้แปลว่าแย่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังทั้งหมดมาที่พูดแล้ว คิดว่า vivo Y50 เนี่ยคุ้มกับราคา 7,999 บาทหรือเปล่า ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยว่า vivo Y50 เนี่ย ดีกว่า Interbrand ยี่ห้ออื่นๆ ใน range ราคาเดียวกันตรงไหนบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นยี่ห้อเดียวที่ใช้ Qualcomm Snapdragon CPU เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องแบต drain หรือเรื่องความร้อน และแน่นอนว่าการที่คุณได้ Adreno GPU เนี่ยมันก็จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นกว่าแน่นอน 2 เลยคือเรื่องแบตเตอรี่ที่ให้มามากถึง 5,000 มิลลิแอมป์ ถึงไม่มี Fast Charge แต่ว่าแบตไม่หมดระหว่างวันแน่นอน ยังไงถ้าคุณสนใจเป็นเจ้าของเจ้า vivo Y50 รุ่นนี้จะเริ่มวางขายวันที่ 30 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ถ้าคุณชอบรีวิวของผม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กับ Channel WissTech ด้วยนะครับผม ไปก่อนแล้วครับ